ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปถ่ายติดผีของไทย อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ที่ทุกท่านรอคอยมานานแสนนาน วันนี้แก้วรอบโลกคัดความหลอนตื่นตาตื่นใจแบบจังๆ มาให้คุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย คิดว่าทุกๆท่านคงจะอดใจรอกันมานาน ถ้าหากพร้อมแล้วเราไปรับชมทั้งห้าคลิปไปด้วยกันเลยครับ อ่ะ แต่อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ว้าวแล้วกลับไป คลิปที่หนึ่ง คลิปนี้ถูกแชร์ต่อๆกันอย่างแพร่หลายทั้ง Facebook และ TikTok โดยในคลิปจะเผยให้เห็นในช่วงเวลายามค่ำคืนที่ดึกสงัด และคลิปที่ถูกบันทึกโดยกล้องวิดีโอจากหน้ารถนั้น จะสังเกตเห็นเงาดำเหมือนกับว่ามีใครบางคนยืนรออะไรอยู่ก็ไม่ทราบได้ ตรงข้างๆกำแพงวัด แต่เมื่อดูจากกล้องทางด้านหลัง เราจะพบว่าณตรงจุดนั้นไม่มีใครอยู่เลย ทำเอาเสียงของชาวโซเชียลแตกกันไปต่างๆนานา ว่าเป็นผีหรือคนกันแน่ และถ้าเป็นคน เขามายืนทำอะไรดึกๆดื่นๆเพียงลำพัง ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับคลิปที่สอง ทีมงานแก๊งกลัวผีได้ออกทำภารกิจนอกสถานที่ที่มีเรื่องราวสุดสยองว่าเคยมีคนเคยกระโดดสะพาน และมีผู้คนพบเจอวิญญาณณตรงจุดนั้นอย่างมากมาย ทีมงานได้เชิญผู้ที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นมาเพื่อสัมภาษณ์ พร้อมกับเดินออกไปดูจุดที่เคยเกิดเหตุ ในขณะที่กำลังเล่าเรื่องได้เข้าด้ายเข้าเข็ม จู่ๆกล้องก็จับภาพเห็นเป็นคนกำลังกระโดดลงสะพานไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา เรียกได้ว่าคาตากันเลยทีเดียว แก้วรอบโลกนี้ขนลุกเลยล่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ เห็นคนกระโดด
ไม่ไม่ไปไปไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คนกระโดด
เฮ้ยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นมันกูไหมเออ ใครกระโดดลงไป กระโดดลงข้างล่าง
ดูสิ
เห็นน้ำไหลอยู่นี่ ไม่เห็นมีอะไรหรอ
ไอ้เหี้ย ฝนก็ตกเลยมันมันเห็นแล้วมันไม่เห็นมีอะไรไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือน เหมือนตึกก่อนป่ะ
มีเสียงต้วมเลย
ต้วมก่อนป่ะ
น้ำเลย
ทดสอบทีนึง
เงาหรืออะไรเหมือนคนเลยมากระโดด
ไม่เมื่อกี้เห็นเป็นคนเลยนะ
คนเลยเลย เฮ้ยน้ำไหลแรงด้วย
คลิปที่สาม ทีมงาน Ghost Family ออกตะลุยทำภารกิจล่าท้าผี ที่วัดกุฏิร้อยหลัง ซึ่งเคยใช้สำหรับนั่งวิปัสสนา โดยเคยมีเรื่องเล่าว่าเคยมีเด็กวัด ได้เสียชีวิตลงที่นี่ และหลังจากนั้นก็มีผู้ได้พบเจอวิญญาณของเด็กคนนี้กันอย่างมากมาย จนสถานที่แห่งนี้ ในที่สุดก็ไม่มีใครกล้ามานั่งวิปัสสนากันอีก หนำซ้ำ หลังจากนั้นอีกไม่นาน ยังมีผู้หญิงมาผูกคอและเสียชีวิตที่นี่ตามมาอีก และในวันนี้ทีมงานจะได้พบเจอกับอะไรบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
เออ เฮ้ย ต้องแป๊บนึง
แพ้ว่ะ
เฮ้ยอะไร
ดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึง มองไม่เห็น นึงกูซูมก่อน
ใครอะไรทำอะไร อะไรวะ
ไอ้ต้องพระ พระไอ้ต้องพระ พระ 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 พระสูงชิบหายเลย
พระเห็นพระเห็นพระเห็นพระครับมาบอกพระไม่มีไง
หลวงพ่อครับ
อาจารย์
หลวงพ่อครับ
อาจารย์ครับ ตรงไหนอ่ะไอ้โถ
กุฏินี้แหละ
กุฏิที่อะไรประตูไม่ได้เปิด
เอาเนี่ย กุฏินี้เมื่อกี้กูเห็น พระจริงๆกูเห็นเลยแต่สูงมากอ่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นยังไงก็พระ
ขออนุญาตครับขออนุญาตออกครับขอขอออกเลยครับ
ไอ้ต้องใครสวดอะไรไอ้ต้อง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไม่เจอใครเลย
ขอออกขอออกไม่เอาครับมันมันมันไม่มีวี่แววความเป็นพระอะไรเลยครับ โกไม่เอาแล้ว
เขาเดินเข้ามากุฏินี้แหละ
โกก็เห็น เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อมาตรวจหรือว่าเอ้ยเอ้ย
คนนั่งอยู่
เดี๋ยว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 
มีคนนั่งอยู่ หลวงพ่อนั่งอยู่
นั่งตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยโอ้ย ไอ้โก้ ไอ้โก้เฮ้ยอุ้ยเหี้ยไปแล้วเว้ย
อยู่ดีประตูมันเปิดกระแทกหลังผมได้ไงไม่รู้อ่ะ เนี่ยต้องเมื่อกี้มันมีจริง
ไอ้เหี้ย ตรงไหน
เนี่ยมึงเห็นเก้าอี้ป่ะมึงมาส่องเก้าอี้ดิ โอ้โห
เฮ้ยไอ้โก้ไอ้โก้อย่าไปตรงนั้น ไอ้โก้ เฮ้ยไอ้โก้ไอ้โก้มันนี่ไอ้โก้มึงอย่าวิ่งไปทำไมไอ้โก้ประตูมันปิดไม่ให้ขากูไอ้เหี้ยขาไม่รักดีไอ้จัดวิ่งไม่ออกไอ้โก้มาไอ้โก้ ไอ้สัตว์
ไฟมันปิดหลังวะ ไอ้ทอง ไอ้ทอง
ไปยืนได้ไหม กูว่าไม่ใช่ผาไอ้โก้จุกเหอะ ไม่ไหวไม่ไหวเขาไม่ไหวเขาอยากกลับบ้านโอ้ ไม่ไหวจริงไอ้โก้ใจตั้งสติเหงื่อเหี้ยเหงื่อเหงื่อท่วมเหี้ยมันหยดหมดแล้ว
คลิปที่สี่ ทีมงาน Friday สิบสาม ออกทำภารกิจล่าท้าผีที่โรงงาน โดยในบางช่วงของคลิปนี้ แก้วรอบโลก จะได้หยิบยกมาจากส่วนหนึ่งของคลิปที่มีชื่อว่าเพจผีผวา อี พี ห้าสิบห้า ล่าท้าผีโรงงานช่วงที่สาม โดยช่วงที่เป็นกระแสฮือฮาก็คือช่วงหนึ่ง ที่มีการถ่ายเข้าไปในห้องกระจก ซึ่งมีคุณเอมอยู่ด้านใน ทันใดนั้นเอง ในห้องปิดทึบ กลับมีเงาดำลักษณะคล้ายผู้ชาย เดินผ่านด้านหลังของคุณเอมไป และเมื่อทีมงานรีบวิ่งเข้าไปดูในห้อง กลับไม่พบใครอยู่เลย
ไหม
อ่ะรอยมือ ไอ้เชี่ยหนูอันนี้เช็ดได้ไหมวะ เช็ดได้ไหม เออ เฮ้ยไอ้สัตว์หมวยออกมา ออกอุ้ยอุ้ย ออกมา เฮ้ย
พี่เมื่อกี้เอ็มเกือบลื่น
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะคะ หนูก็ไม่รู้มันวิ่งรอบแรกอะหนูเห็นเงาผ่านหลังแต่รอบสองไม่เห็น
มี เดี๋ยวก่อนนะเธอยืนเฉยๆนะ ยืนเฉยๆนะ เดี๋ยวฉันไปวัดระยะเมื่อกี้นี้ก่อน อ่ะยืนตรงนี้นะ หันหน้ามา เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยอ้วน ซ้ายมือเธออ่ะอ่าเหมือนมีใครเนี่ยเดินทะลุออกไป เดินเดินเดินอ้อมหลังเธอไปเมื่อกี้เนี่ย ไปแบบผ่านๆไปอ่ะ มันมันมันไม่ใช่ฝุ่นนะเว้ย เฮ้ยมาเฮ้ย อะไร เฮ้ยหมวย คือคอมเมนต์อ่ะมัน
เฮ้ยมีมีคนเดินผ่านหลังแม่งลมพัดแรงมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขารอคอมเมนต์ก่อนแป๊บนึงนะผมรอคอมเมนต์ก่อนนะ
คลิปที่ห้า ทีมงานเกียร์แปดโกส วันนี้ได้ร่วมมือกับคุณเบิร์ตเดินป่าล่าผี ซึ่งมีภารกิจในการซุ่มดูกระสือ โดยต้องบอกว่าในคลิปนี้ทางช่องทีวีไทยรัฐถึงกับต้องติดต่อมาขอนำคลิปไปออกทีวีกันเลยทีเดียวล่ะครับ และวันนี้พวกเขาทั้งสองคนไม่ทำให้คนดูผิดหวังครับ โดยบางส่วนของคลิปที่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างนั้น จะเห็นเป็นดวงไฟกระสืออย่างชัดเจน รวมไปถึงการเจอกระสืออย่างจังๆด้วย เรียกได้ว่าถูกใจผู้ชมที่ต้องการพิสูจน์กระสือให้เต็มๆสองตาได้อย่างถึงใจถึงไส้ถึงพุงกันเลยทีเดียว
เปิดไฟไหม
ค่อยๆเข้าไปดูพี่
ค่อยๆเข้าไปไป
ค่อยๆเข้าไปดู ต้องค่อยๆนะครับพี่เพื่อนๆ
โอ้ยชัดมากเลยอะดูดิ เนี่ย ชัดเลยอะ
เจอกันไหม ไม่ใช่
เฮ้ยเป็นยวงเลยวะ หายไปแล้ว หายแล้วไอ้เบิร์ด มึงดูกูปะวะ
ใจเย็น
รอกูด้วยรอกูด้วย เฮ้ยหลอนเหมือนกันนะ
มันจ้องหน้าเลย
เออมันจ้องหน้าเลยเมื่อกี้
โคตรโหดเลยพี่ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เอาไงดี
ใจเย็นใจเย็น
สมก่อนสมก่อน
ไม่ดู
โคตรหลอนเลย โอเคเดี๋ยวเราออกกันเลยไหม
เออออกก็ได้
เออ เฮ้ย โอ้ย ไอ้เบิร์ดมึงรอกูด้วยไอ้เบิร์ดกูมองไม่เห็น ไอ้เบิร์ดมึงรอกูด้วย กูมองไม่เห็น
อะไรวะเมื่อกี้
อะไรก็ไม่รู้ ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เออ
ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากทีมงานล่าท้าผีทุกๆช่องทางมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามผลงานของทีมงานอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องต้นฉบับคลิปด้วยนะครับ แก้วรอบโลกจะปักหมุดลงลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ให้ และอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณชอบคลิปไหนมากที่สุด หรือจะให้ข้อคิดเห็นอย่างไรก็เชิญตามสบาย ขอแค่อย่าหยาบคายใส่กันก็พอ แก้วรอบโลกอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วแก้วรอบโลกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ